สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ปลุกพลังพิเศษในตัวคุณ สิ่งเล็กๆ ง่ายๆ ที่หลายคนหลงลืม แต่ถ้าพูดถึงความมหัศจรรย์ ก็ต้องบอกว่า มหัศจรรย์จริงๆ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ ความมหัศจรรย์ของการขอบคุณ ยิ่งคุณขอบคุณมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งได้รับมากขึ้นเท่านั้น มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนได้ โดยไม่ต้องมีทรัพย์สิน ไม่ต้องใช้เวลา ไม่ต้องรอใคร สิ่งนั้น คือ การขอบคุณ คำว่า ขอบคุณ ดูเหมือนเป็นเพียงคำพูดง่ายๆ ที่เรามักจะใช้กันตามมารยาท ตามหน้าที่ หรือเพียงเพื่อให้ดูดี แต่แท้จริงแล้ว มันเป็นพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่มีอานุภาพเกินกว่า ที่เราจะจินตนาการได้ ลองนึกดูว่า หากเราตื่นขึ้นมาในทุกเช้า ด้วยใจที่รู้สึกว่า วันนี้ฉันโชคดีจังที่ยังมีชีวิตอยู่ หัวใจของคุณจะเบาสบาย จิตใจจะสงบ และความคิดของคุณ จะเปิดกว้าง สิ่งเล็กๆที่คนอื่นมองข้าม คุณจะมองเห็นว่ามันคือของขวัญจากจักรวาล การขอบคุณไม่ได้ทำให้สิ่งรอบตัวเปลี่ยน แต่มันทำให้มุมมองของคุณเปลี่ยน และเมื่อมุมมองของคุณเปลี่ยน โลกทั้งใบของคุณก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย มันคือพลังจิตที่ลึกล้ำที่แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ด้านจิตวิทยา ก็ยังต้องยอมรับว่า คนที่มีความรู้สึกขอบคุณอยู่ในใจเป็นประจำ จะมีความสุขมากกว่า จะมีสุขภาพที่ดีกว่า มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจสูงกว่า และมีความสามารถในการเผชิญกับปัญหาที่เหนือกว่าคนทั่วไป เพราะการขอบคุณ มันไม่ใช่เพียงการน้อมรับสิ่งดีสิ่งดี แต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากความขุ่นมัวความโลภและความกลัว เมื่อใจรู้จักขอบคุณ มันก็ไม่ต้องการครอบครองอะไรเพิ่ม ไม่ต้องแข่งขันไม่ต้องเปรียบเทียบ และเมื่อไม่เปรียบเทียบ ความสงบก็บังเกิด คนที่รู้จักขอบคุณ แม้ในวันที่ไม่มีอะไรให้ชื่นใจ เขายังคงมีใจที่มั่นคง และนั่นเองที่ทำให้ชีวิตเขา กลับมีสิ่งดีๆไหลเข้ามา เพราะเขาคือ แม่เหล็ก แห่งพลังบวก คนที่ขอบคุณได้แม้ในวันที่แพ้ จะเป็นคนที่ชนะในที่สุด คนที่ขอบคุณได้แม้ในวันที่ล้ม จะเป็นคนที่ลุกขึ้นได้เร็วที่สุด เพราะการขอบคุณ คือการบอกกับจักรวาลว่า ฉันพร้อมที่จะรับบทเรียน พร้อมที่จะเติบโต และพร้อมที่จะเปิดใจรับทุกอย่าง ด้วยหัวใจที่ไม่ตัดสิน ในทุกๆวัน ชีวิตของเราเต็มไปด้วยปาฏิหาริย์เล็กๆมากมาย เพียงแค่เราไม่เคยสังเกต คุณเคยขอบคุณลมหายใจหรือเปล่า คุณเคยขอบคุณหัวใจของคุณไหม ที่มันทำงานไม่เคยหยุด แม้คุณจะลืมมัน คุณเคยขอบคุณสายตาของคุณหรือเปล่า ที่ยังเห็นแสงเห็นสีเห็นคนที่คุณรัก หากเราเริ่มขอบคุณตั้งแต่เรื่องพื้นฐานที่สุด เราจะเริ่มรู้สึกว่า ชีวิตเรามีอยู่มากกว่า ที่เราคิดไว้เสมอ บางคนมองชีวิตด้วยความขาด จึงยิ่งรู้สึกว่าไม่มีอะไรเลย แต่บางคน แม้มีน้อย แต่รู้จักขอบคุณสิ่งที่มี จึงรู้สึก อิ่มใจ เหลือเกิน การขอบคุณยังเปรียบเสมือน สะพาน เชื่อมระหว่างสิ่งที่เรามี กับสิ่งที่เราต้องการ เพราะมันทำให้ใจเราพร้อมจะรับ สิ่ง ดีๆ เพิ่มเติม เมื่อคุณขอบคุณ จิตของคุณจะเข้าสู่สภาวะ เปิดรับ และเมื่อจิตเปิดรับ โอกาสจะเริ่มเดินเข้ามาหา ผู้คนดีๆ จะเริ่มเข้ามาในชีวิต เหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อ จะเริ่มเกิดขึ้นอย่างเป็นลำดับ การขอบคุณ ไม่ใช่เพียงแค่การรู้สึกดี แต่มันคือเครื่องมือที่เปลี่ยนแปลงพลังงานรอบตัวเรา มันเปลี่ยนคลื่นความคิดของเรา เปลี่ยนการสั่นสะเทือนของใจ และเมื่อใจเราเปลี่ยน โลกก็เริ่มเปลี่ยนตามไปด้วย สิ่งที่คุณขอบคุณ จะยิ่งเพิ่มพูน สิ่งที่คุณสรรเสริญ จะยิ่งเบ่งบาน ยิ่งคุณขอบคุณมากเท่าไหร่ คุณก็จะได้รับมากขึ้นเท่านั้น ไม่ใช่เพราะสิ่งดีมันเพิ่งเกิดขึ้น แต่เพราะคุณเริ่มมองเห็น สิ่งดีๆที่มันมีอยู่แล้ว จงขอบคุณ แม้กระทั่งเรื่องที่คุณยังไม่ได้ เพราะนั่นคือการประกาศว่า ฉันเชื่อว่ามันกำลังมา และความเชื่อนั้นจะเปลี่ยนให้ทุกความฝัน กลายเป็นจริงได้ในไม่ช้า จงเริ่มขอบคุณวันนี้ แม้เพียงห้าสิ่งเล็กๆในชีวิต เช่น ขอบคุณที่มีบ้าน ขอบคุณที่ยังมีข้าวกิน ขอบคุณที่ยังมีเพื่อนดีๆ ขอบคุณที่มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ ขอบคุณที่ใจฉันยังไม่ยอมแพ้ ทำเช่นนี้เป็นนิสัย วันละนิด แต่สม่ำเสมอ แล้วคุณจะพบว่า พลังแห่งคำขอบคุณ คือของขวัญล้ำค่าที่สุด ที่ชีวิตเคยมอบให้คุณมา และเมื่อนั้น คุณจะเข้าใจว่า คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งตามสิ่งใดอีกเลย เพราะทุกสิ่งที่คุณต้องการกำลังวิ่งเข้ามาหาคุณ ด้วยแรงแห่งการขอบคุณที่ออกมาจากใจแท้ๆของคุณเอง ถ้าหากเพื่อนๆเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ที่สำคัญ อย่าลืมส่งข้อมูลดีๆเหล่านี้ ให้กับคนที่คุณรัก กันให้ทั่วถึง ด้วยนะครับ สวัสดี